ซื้อของกับผี สตง.เข้าตรวจสอบการจัดซื้อพัสดุโดยวิธีพิเศษ ของหน่วยงานราชการแห่งหนึ่ง พบว่าผู้ขายไม่ได้มีอาชีพค้าขาย และไม่มีการเปิดร้านเพื่อจำหน่ายสินค้า แต่กลับมีการนำที่อยู่ไปจดทะเบียนพาณิชย์ และใช้เป็นหลักฐานประกอบการซื้อขาย อีกทั้งเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ ยังได้จัดทำเอกสารใบสั่งซื้อ ใบเสนอราคา ใบส่งของ และใบเสร็จรับเงินอันเป็นเท็จ เพื่อให้หลงเชื่อว่ามีการจัดซื้อพัสดุจากร้านดังกล่าวจริง ทำให้ทางราชการได้รับความเสียหายเป็นจำนวนเงินหลายล้านบาท มาหลอกกันกลางวันแสกๆแบบนี้ สตง.ขอบอกว่ามีความผิดทั้งทางวินัย ทางละเมิด และทางอาญานะคะ
สตง สตงสตงขอบอกสตงขอบอกสตงขอบอกขอบอกขอบอก.